เสร็จแล้วค่ะ ง่ายค่ะ เสร็จแล้วสวัสดีค่ะพบกับไทยรัฐอีกแล้วนะคะให้มาหั่นผักเพื่อผัดนะคะผัดเนาะเขาเรียกเนาะ เห็นไหม ก็มีก็จะมีรวมทุกอย่าง ที่มีค่ะ ที่มีนะ เก่าบ้างใหม่บ้างอันนี้นั้นก็เหลืองแล้วเราตัดออก ก็จะเอาผัดรวมๆกันนี้ไว้ อันนี้เป็นบรอกโคลีใช่ไหม มันเป็นเก่าแล้วค่ะ แล้วก็มาทำ แล้วผักกาดขาวก็จะมารวมเป็นผักผัดผักรวมมิตร เนาะแล้วก็แครอท กะหล่ำ <laughs> กะหล่ำพันเมียงเหมือนนั้นนะคะ ก็มาผัดผัดรวมกัน ให้มาขาว ก็หั่นหั่นลงไปเนี่ยทิ้งไป เดี๋ยวไทยรัฐก็จะผัด ให้ดูนะ หั่นผักไปเรื่อยๆ หั่นจังไหนก็ได้ดอกค่ะเขากินเอง อยากได้ใหญ่ก็หั่นใหญ่อยากได้เล็กก็หั่นเล็กอะไรประมาณนี้ โอเคนะคะ ใส่ลงไปแล้วก็ผัดผัดรวมๆกันไปกับใส่น้ำมันหอยอะไรแบบนี้ค่ะ ง่ายๆเนาะนี่ค่ะ แล้วก็มารวมกันอันนี้ก็เอามาหั่น เห็นบ่ค่ะแล้วแล้วนี่ง่าย ทำอะไรยาก เสร็จแล้วนะคะแล้วก็จะมาผัดกับกระเทียมแล้วก็ใส่ มีผักอะไรบ้างกะหล่ำ ผักกะหล่ำผักเก่าที่เหลือๆก็เก็บมาผัดผัดรวมกัน แล้วก็ใส่น้ำมันลงไป แล้วก็เอาไปผัดด้วยค่ะ มันจะได้เพิ่มความอร่อย <laughs> เพิ่มน้ำมันในตัวนะคะ <laughs> ใส่หมดเลยนะ น้ำมันขึ้นกระทะ ไปค่ะ แล้วมีอยู่เนี่ยค่ะลงไปนะคะน้ำมันนี้ใกล้แล้วค่ะก็จะได้ใส่ลงไปละ ใส่ลงไปค่ะ นี่ค่ะ ไปอย่างนี้ค่ะ ก็ง่าย แล้วก็ปรุงด้วยน้ำตาล ใช่ไหมคะ ใส่น้ำค่ะ เพราะน้ำมันยังมีอยู่แล้ว เห็นไหมคะเดี๋ยวน้ำผักมันก็ออก นั่นเห็นไหมคะน้ำผักมันออกค่ะ โอเค ก็ผัดผัดไปนี่ก็เป็นผักรวมมิตรละ กับมันหมูนะคะ มันหนาวก็เพิ่มความมันไปหน่อย ไปเลย นะเราไม่ต้องการผัดผักนานนะคะ ซีอิ๊วขาวลงไปด้วยนะ ผงชูรสแล้วแต่คนชอบใส่ ไม่ใส่ก็ได้ผัดผักเพราะว่ามันก็มีทุกอย่างอยู่แล้วโอเค มันหอยค่ะ ใส่ไปเลยเราไม่จำเป็นต้องใส่ผงชูรสก็ได้นะคะผัดผัก แล้วแต่คนชอบค่ะชอบใส่อะไรก็ใส่เนาะ ทำกินเองใช่ไหมคะ ค่ะเสร็จแล้วค่ะแล้วก็เสร็จแล้วนี่ค่ะ เห็นไหมคะ ผัดผักรวมมิตรไทยรัฐ แค่นี้ก็เป็นตาแซ่บแล้วค่ะกินกับข้าว ราดกับข้าวหลังเลิกงาน ลูกเลิกโรงเรียนอะไรประมาณนี้ ใช่ไหมคะ เนี่ย เสร็จแล้วค่ะใกล้ละ มันต้องใส่น้ำในการผัดนะคะเพราะน้ำผัดมันออกอยู่แล้วนะ ไม่จำเป็นเลยจริงๆนะเห็นไหม ไม่จำเป็นเลยค่ะ
แล้วก็ ได้สองจานนะคะ นี่ค่ะไทยรัฐก็ได้สองจานเนาะ แล้วก็จะตัก ให้ดูอีก เอาสิละค่ะ ประมาณนี้ค่ะมันก็บริมีอย่างพิเศษ โอเค เดี๋ยวจะมาดูใกล้ๆกันเนาะ เห็นไหมคะเห็นไหม ง่ายค่ะ เสร็จแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
ใช่ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ